สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสูตรน้ำส้มแครอทปั่นมาฝากค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใส่แอปเปิลแล้วก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กล้วยนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำผึ้งใดๆเลยนะคะ เราก็จะปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นแครอทแล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็ส้มนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ลงไปในเครื่องปั่นความเร็วสูงนะคะ สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด 2 แก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ มะนาวเป้ก็จะคั้นไปทั้งลูกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 2 ถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ 1/4 ช้อนชา แล้วก็เราจะใส่ผงขมิ้นลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการลดการอักเสบในร่างกายของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันจนละเอียดเลยนะคะ หลังจากทุกอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเทใส่แก้วกันเลยค่ะ สูตรนี้ได้ทั้งหมด 2 แก้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำส้มแครอทปั่นที่มีความเย็นก็สามารถนำส่วนผสมทุกอย่างที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแช่ในช่องฟรีซได้นะคะ จากนั้นก็จะนำมาปั่นนะคะ เป้ไม่แนะนำให้ใส่น้ำแข็งนะ เพราะว่าก็จะทำให้รสชาติของน้ำปั่นเราเนี่ยเขามีความจืดจางลงนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบทานน้ำปั่นนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยนะ สำหรับเป้คือว่ารสชาติถือว่าดีมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่น ของขิงนะคะ ก็สามารถใส่ขิงลงไปได้เล็กน้อยนะคะ ก็ได้ น้ำส้มแครอทปั่นนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เพราะว่าส้มเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนได้นะคะ แครอทก็เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งดูอ่อนวัยนะคะ แล้วก็ดีต่อสายตาด้วยค่ะส่วนมะนาวก็มีวิตามินซีสูงนะคะ แอปเปิลก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย แล้วก็เสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเป้ออกมาแคมปิ้งนะคะ ก็เลยนำภาพนะคะ บรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ ทุกวันนะคะ เป้จะพยายามเดินนะคะ ให้ได้ 4-5 ครั้งนะคะ ต่อสัปดาห์นะ ชอบที่จะเดินนะคะ เพราะว่าได้อยู่กับตัวเอง ได้ฟังเสียงนก เสียงน้ำ เสียงลมอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ